สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนะครับก็พบศิษยาภิบาล อีกครั้งหนึ่งใน2ซามูเอลบทที่ 10 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 19 นะครับก็เป็นเหตุการณ์ เกี่ยวข้องกับเรื่อง ของ ประเทศอัมโมนนะครับ ซึ่ง พระราชา ก็เสียชีวิตแล้วลูกชายชื่อฮานูนก็ สืบราชสมบัติแทนดาวิดได้แสดงความ ใช้คำว่าเมตตากรุณา โดยส่ง ทูตไปเล้าโลมปลอบโยนนะครับของการสูญเสีย ของคุณพ่อไป แต่ว่า ฮานูนนั้นกลับนะครับทำผิดพลาดตอบสนอง ต่อ การกระทำของดาวิด โดย เขาทำผิดพลาดไปเพราะไปฟังคำแนะนำ ของข้าราชการ ของเขาซึ่งมองและคิด และมีเจตนา ในด้านผล นะครับ การ เจตนาที่ดีต่อที่ดาวิดได้กระทำต่อเขา จึงนำมาซึ่ง สงครามเกิดขึ้นนะครับแล้ว ฮาโนนก็ได้ปฏิบัติต่อ ทูตที่ดาวิดส่งไปก็เป็นเสมือนปฏิบัติต่อดาวิดโดยตัดเคราของเขาครึ่งหนึ่ง แล้วตัดเสื้อผ้าของเขานะครับครึ่งส่วนกลาง ซึ่งเป็นภาพของการดูหมิ่น เหยียดหยาม อย่าง ใช้คำว่ารุนแรงมากเพราะเคราสำหรับคนยิว แสดงถึงความเป็นเพศชายและกำลัง นะหรือความเป็นลูกผู้ชาย เหมือนการกระทำของ ฮานูนนั้นเป็นการกระทำที่ดูหมิ่นเหยียดหยามอย่างยิ่งต่อการกระทำความดีความเมตตากรุณาที่ดาวิดมีต่อเขาจึงนำมาซึ่ง เกิดสงครามเกิดขึ้น แล้วดาวิดก็สั่งนะครับ โยอาบแม่ทัพ ได้ไป ทำสงครามและสงครามครั้งนี้ พระคัมภีร์พูดไว้บอกว่า ฮาโนนอัมโมนนั้นไปจ้างใช้เงิน คนซีเรีย นะ เพื่อมาช่วยเขารบกับ ชนชาติอิสราเอลด้วย พระคัมภีร์ได้บอกว่าคนอัมโมนก็ตั้งอยู่ที่หน้าประตูเมืองส่วน คนซีเรียก็อยู่ที่ท้องทุ่ง ดังนั้นนะครับโยอาบกองทัพอิสราเอลจึง ถูกขนาบทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เพราะการสงครามครั้งนี้ดูเหมือน จะเป็นการสงครามที่คับขันเป็นการสงครามที่ถูกบีบคั้นกดดัน และก็อาจจะอยู่ในลักษณะที่เสียเปรียบ เมื่อ หัวข้อวันนี้ผมตั้งว่าเมื่อศัตรูขนาบทั้งข้างหน้าและข้างหลังศัตรูนี้ หมายถึง นะครับการทดลอง ปัญหาอุปสรรค ความทุกข์ลำบาก ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราบางครั้งไม่ใช่เป็นเพียงหนึ่ง แต่อาจจะมีมากกว่า1หรือ2หรือ3ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ทั้งนอกบ้านและบางครั้งอาจจะรวมทั้งในบ้าน ที่เกิดขึ้นในบ้านของพวกเราด้วย เพราะฉะนั้น โยอาบได้คิดได้มองและโยอาบได้กระทำ4ประการด้วยกันให้เป็นข้อคิดกับพวกเรา ประการที่1นะครับ เราต้องบริหารวางแผนการรบ นะในข้อที่9โยอาบเมื่อมองเห็นแล้วจึงคัด เอาคนอิสราเอลที่สรรไว้แล้วจัดทัพเข้าต่อสู้คนซีเรีย หมายความว่าไงเพราะซีเรียมีกำลัง ที่มากกว่าเหนือกว่า นะมีรถรบและมีทหารราบจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงคัดคนเพื่อไปสู้กับคนซีเรีย เราต้องมีการ บริหารจัดการวางแผนในการที่ จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหา ที่เข้ามา หลายล้อมชีวิตของเรา ที่เกิดขึ้นในเวลาพร้อมๆกันทั้งที่อยู่นอกบ้าน และทั้งอยู่ทั้งในบ้านของพวกเรา ประการที่2เราต้องสนับสนุนกันและกัน หมายความว่าในข้อที่11โยอาบบอกอาบีชัยน้องชาย ถ้ากำลังของคนซีเรียแข็งแรงเหลือกำลังของเราเจ้าจงยกไปช่วยเราแต่ถ้ากำลังคนอัมโมนแข็งแรงเกินกำลังของเจ้าเราจะยกมาช่วยเจ้านั่นเป็นภาพ ที่โยอาบพูดกับอาบีชัยใช้คำว่าน้องชาย เราพวกเราทุกคนเป็นน้องชายเป็นพี่น้องกันในพระคริสต์ เราเอง เมื่อพี่น้องของเราตกอยู่ในช่วงภาวะคับขัน ตกอยู่ใน นะครับถูกศัตรูรายล้อมทั้งข้างหน้าข้างหลัง เราจะต้องสนับสนุน ช่วยเหลือกันและกันเหมือนอย่างในกาลาเทียที่พูดบันทึก ไว้นะครับว่าจงรับภาระของกันและกันในบทที่6ดังนั้นนะครับเราต่อสู้ หรือเมื่อเราเองเผชิญตกอยู่ในสถานการณ์ ที่ นะครับ ปัญหาลุมล้อมข้างหน้าและข้างหลังในชีวิตของเรา เราต้องแบ่งปันกับพี่น้อง เราต้องบอกกับพี่น้องและพวกเราทุกคนที่เป็นพี่น้องในพระคริสต์ เราก็จะต้องช่วยเหลือกันและกัน นะ อันนี้เป็นข้อคิดประการที่2ประการที่3เราต้องเข้มแข็งและกล้าหาญในข้อที่12 เราต้องเข้มแข็งครับกล้าหาญ เราจะเข้มแข็งและกล้าหาญในการที่จะเข้าทำสงคราม พระเจ้าต้องการให้เรามีความหนักแน่นมั่นคง เข้มแข็งการเข้มแข็งในที่นี้นั้นไม่ใช่เป็นเพียงแต่ด้านสุขภาพหรือร่างกาย แต่เป็นความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ และก็จิตวิญญาณในการที่จะเผชิญ กับการทดลอง เผชิญกับอุปสรรคปัญหาที่ ทำไมครับโจมตีเราทั้งข้างหน้าและข้างหลังในพร้อมๆกันหรือมากกว่าเรื่องหนึ่ง เราจำได้ในเอเฟซัสที่พระคัมภีร์บอกว่าจงเข้ม ท่านทั้งหลายจงมีกำลังขึ้นใน องค์พระผู้เป็นเจ้าและในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ เราจะมีกำลังและความเข้มแข็งขึ้นได้ ก็มีอยู่ในพระเยซู พระเยซู พระวิญญาณของพระองค์ทรงสถิตอยู่ในเรา พระองค์จะเป็นกำลังให้กับเรา เราต้องยอมให้ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์กระทำผ่านทางชีวิตของพวกเรา เราไม่ได้ทำ ด้วยกำลังหรือต่อสู้ด้วยกำลังของเราเองเท่านั้น แต่เราต้องการกำลังที่เสริมจากพระเจ้า นอกเหนือจากกำลังของมนุษย์ และประการที่4เราต้องวางใจในพระเจ้าในข้อที่12โยอาบได้พูดว่าขอพระยาเวห์ทรงทำตามที่พระองค์ทรงเห็นชอบเถิดหมายถึงเป็นคำพูดที่ แสดงออกถึงการที่โยอาบยอมแล้วก็วาง ทั้งหมดเหล่านี้แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อยู่ที่ ทำไมครับน้ำพระทัยของพระเจ้า และเชื่อว่าพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์ไม่ต้องการให้เราแพ้ พระองค์ไม่ต้องการให้เรา ทำไมครับล้มลง พระองค์ไม่ต้องการ ให้เรา นะครับ ที่จะ ต่อสู้คนเดียว เพราะฉะนั้นเรามาถึงจุดหนึ่งที่เมื่อเราเองต้องสู้ นะครับเราต้องยอมรับว่าทั้งหมดเราต้องวางใจ ในพระเจ้าและ หลักประกัน หนุนใจพวกเราทุกคนพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราพระเจ้าอยู่กับเราและพระเจ้าจะไม่ให้เราพ่ายแพ้ ข้อคิดครับที่จะให้พวกเรามีคำถาม3ข้อ ในบทที่9ดาวิด3สำแดงความรักเมตตากรุณาต่อเมฟิโบเชต แต่ในบทที่10ดาวิดได้กระทำต่อฮานูน นะครับคำถามของผมข้อ1ทั้งสองมีฐานะต่างกัน อย่างไร ประการที่2ทั้งสองตอบ ต่อดาวิด หรือพระเจ้าอย่างไรหรือตอบสนองอย่างไร และประการที่3อะไรคือผลลัพธ์ที่ทั้งสองได้รับ นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา และเสริมกำลังเราดาวิดเป็นเหมือนพระเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงสำแดงความรักเมตตากรุณาให้กับพวกเราซึ่งเป็นมนุษย์ที่ไม่คู่ควรจะได้รับ แต่เราตอบสนองพระองค์อย่างไร เราก็จะได้รับผลคำตอบ ผลลัพธ์อย่างนั้น